สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ นะครับ 24 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ ก็สรุปในกลุ่ม V นะครับ เมื่อวานนี้ให้ไว้ 12 คู่ด้วยกันนะครับชนะสูงแรกไป 5 คู่นะครับ สูงเต็ม 6 ย้ำ 1 ท้ายเกม 1 ฟรี 2 แล้วก็ตายไป 3 คู่นะครับ ไล่เรียงกันไปตั้งแต่เวลา นะครับ 18นาฬิกา6โมงเย็นนะครับ เปิดหัวมาอย่างสวยงามนะครับ สูงแรกสูงเต็ม ซีเรียนะครับ ส่งแข่งสูงแรกนี่ทำพิษเลยนะครับ ยิงท้ายเกม บทกันอยู่ตั้งนานนะครับ จบไม่คมนะครับ ดูทรงเหมือนจะจบ 0-0 ด้วยซ้ำนะครับสำหรับคู่ซีเรียนะก็ได้ลูกผีจับยัดเข้าไปนะครับ ก็รอดตัวไป นะครับ เจ็บนิดหน่อยนะครับ ส่วนฮ่องกงกับปาเลสไตน์นี่ก็ตามคาดนะครับ สูงเต็มมาแน่นอนนะครับ ส่วนคู่ดึกนะแหมคู่ความหวังนะครับ โอ้โห มากันไม่ถึงเลยนะครับ นะก็ ตัวเต็งอย่างบอกโดนี่เข้าวินอยู่นะครับ ส่วนตัวอื่นๆอย่างนะครับที่ดูเล็งๆเอาไว้อย่าง เชลซีก็ได้อยู่อะแต่เชลซีผมไปสวนไงอย่างที่อธิบายไว้ในคลิปอะผมไปสวนนะ สวนตัวเองก็เงิบไปครับ ก็ตามนั้นนะครับเรดดิ้งดาร์บี้ก็มาแค่ประตูเดียว เมื่อวานนี้แบบว่าแบบบอลไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะแบบราคามันน่าจะได้ ราคามันต้องมีอ่ะ โอเคนะครับ ส่วนที่รีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า สมาชิกเนี่ย ที่ติดตามอ่ะลงทุนตามที่ราคาที่วิเคราะห์อ่ะมันก็มานะ แต่ว่าราคามันสูงแรกมันแพงหน่อยไงสูงเต็มมันก็แพงไง แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่หรอกนะ อย่างเต็งก็ชนะไปใช่ไหมครับต่อ2ลูกเงี้ย ต่อ2ลูกก็ยิงทะลุไปนะครับ ก็กินเต็มไปส่วนสูงเต็มก็ ยิงทะลุ4ประตูอ่ะก็กินเต็มไปนะแต่ว่าเรามองว่ามันไม่น่าจะถึงไงก็เลยไปสวนไง พอสวนปุ๊บก็ร่วงเลยนะครับ จริงๆมันมีแรงจูงใจอยู่แล้วอย่างที่บอกต้นอย่างที่บอกตามพาดหัวไว้อะว่ามันเป็นราคาบังคับยิง ถ้าเชลซีจะเข้าชิงจะต้องยิงอย่างน้อย2ประตูขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถล่มทลายขนาดนี้ไงโอเคเนาะก็แพ้ไปนะครับ ถ้า ส่วนตัวที่ให้ทัศนะไว้ก็แพ้ไป แต่ว่าตามราคานะครับ ใครสวนหรือใครที่สวนผมนะครับ ก็น่าจะทำกำไรไปได้เนาะหรือไปตามราคาที่วิเคราะห์เอาไว้นะครับ ก็ น่าจะทำกำไรกันไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเรายังอยู่กัน ส่วนวันนี้นะครับเราอยู่กันที่คาราบาวคัพอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นนะครับคู่ระหว่างขอฟูแล่มนะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เตะกันในเวลาตี 3บ้านเรานะครับก็ คู่นี้นะครับถ้าใครชนะจะเข้าไปชิงกับเชลซีนะเป็นนัดตัดเชือก นะครับสถิติเจอกันคู่นี้นะครับ5นัดหลังสุดเป็นทางด้าน เจ้าบ้านนะครับ ทางด้านของฟูแล่มชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป3ออกสกอร์สูงนะครับไปถึง4ครั้ง เลยทีเดียวนะครับ ผลงานล่าสุดของฟูแล่มนะครับ ผลงานล่าสุด4นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2นะครับชนะ2เสมอ2แล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นนะครับช่วงนี้ฟอร์มดุดันเป็นพิเศษนะครับ4นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับยิงกระจุยกระจายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนทางด้านของอัตราต่อรองนั้นนะครับอัตราต่อรอง ราคาพูลนะครับเขาให้ ทางด้านของลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีโอกาสชนะสูงนะครับจ่ายน้ำเพียงแค่ 1.85 เท่านั้นส่วนพูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 3.80 นะครับ ส่วนทางด้านราคาต่อรองเอเชียนะครับ ก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับไหลลงมาจากครึ่งควบลูกมาเหลือแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ราคาสูงเต็มเวลาอยู่ที่สูง 2.75 นะครับ 2.75 นั่นหมายความว่าถ้ามีผลประตูรวม3ประตูจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนั้นนะครับก็เปิดมานะครับให้ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่ออยู่ นะครับ 0.75 หรือว่าครึ่งควบลูกนะครับ ก็พูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 3.89 นะครับพูลชนะอยู่ 1.76 ก็เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่3ลูกนะครับ3ลูก ทางด้านสูงแรกนั้นนะครับเปิดมา 1.25 นะครับพูลเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.31 นะครับแล้วก็นะครับ มี 0.5 คุมอยู่ที่ราคา1ประตูนะครับอันนี้ก็อ่านได้ว่านะครับสำหรับครึ่งแรกนั้นนะครับมีโอกาสที่จะมีประตูอย่างน้อย1ประตู แน่นอนนะครับเพราะว่านะครับมี 0.5 คุมอยู่ด้วย1แล้วก็ นะครับถ้าหากทางด้านลิเวอร์พูลเปิดฉากบุกนะครับอยู่ที่15นาทีแรกนะครับทางด้านฟูแล่มจะยันไว้ได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าประตูแรกมาไวนะครับไหลแน่นอนผมว่าเกมนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเอาตายนะครับแล้วก็ภาพรวมของเกมนี้นะครับภาพรวมเกมนี้อ่านใจเจ้านะครับเจ้ามองว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสจะชนะนะครับ ผลต่างการชนะเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นสังเกตที่ราคานะครับ0.5 นะครับ จ่ายทางฝั่งต่อแค่ 1.77 นะครับ แต่ถ้าเป็น และเขาก็ไหลไปกิน 0.75 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลนะครับ ชนะไปได้นะครับ ผลต่างประตูเพียง 1 ลูกนะครับ ก็ถ้าลงทุนที่ 0.75 เขาก็จะกินครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ จะอยู่ที่ นะครับ 3 ประตู นั่นหมายความว่าเจ้ามองว่าเกมนี้ มีโอกาสจะมีประตูนะครับ อยู่ที่ 3 ประตูนะครับ โดยที่ว่าถ้าเกิดจบสูงเต็ม 3 เวลาสูงเต็มเนี่ย 3 ลูกเนี่ยนะครับ เขาจะ ยกนะครับ ก็คือจ่ายน้ำ 2.0 หมายความว่า ถ้า มีผลรวมเกินกว่า 3 ประตูนะครับ ถ้าคุณคิดว่าจะมีมากกว่า 3 ประตู นะครับ คุณก็สามารถลงทุนสูงเต็มที่ราคา 3 ประตูได้นะครับ นะฮะแต่ราคาแนะนำจริงๆ ผมแนะนำอยู่ที่ 2.75 นั่นหมายความว่าถ้ามีนะครับ 3 ประตูก็จะได้กินครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปลุ้นประตูที่ 4 เอาถ้าเกิดว่ามันไหลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใครจะลงทุนที่ 2.5 ก็ได้นะครับ ถ้ายอมรับได้ว่านะครับ จะได้เพียงแค่ 65 เท่านั้นนะครับ .1.65 เท่านั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพรวมของเกมนะครับ เชื่อว่าวิลลิเวอร์พูลคงจะเปิดฉากบุกตั้งแต่นะครับ วินาทีที่เขี่ยลูกเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ใครชนะจะเข้าไปชิงกับทางด้านเชลซีที่เข้าไปรอแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานถล่มเอาชนะ ทางด้านของมิดเดิลสเบอร์ไปได้ถึง 6 ประตูต่อ 1นะครับ เชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนนะครับ ราคาแนะนำลงทุนนะครับ ผมก็มองไปที่ราคากลางๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นฝั่งต่อก็อยู่ลิเวอร์พูลที่ราคา 0.5 นะครับ ถ้าชนะผลต่างประตูได้เสีย ผลต่างประตู 1 ลูกนะครับ ก็คือกินเต็มทันทีนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานะครับ สูงเต็มเวลาผมมองไปที่ 2.75 นะครับ เพื่อไปลุ้นประตูที่ 4 นะครับ อย่างน้อย 3 ประตูน่าจะมีนะครับ และโอกาสในการจบ นะครับ สกอร์นะครับ สกอร์ที่มีโอกาสจะเป็นไปได้ในเกมนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ หรือ 3 ประตูต่อ 0 สำหรับทางด้านฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ หรือถ้าไหลๆหน่อยก็จะอาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะมี 3 ประตูต่อ 1 นะครับ ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลการแข่งขันกันนะครับ วันนี้เราไม่สวนนะครับ วันนี้เราไปตามเกม <laughs> สำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับ The Scoreboard นะครับ ก็สามารถ แอด QR Code นี้นะครับ แล้วก็ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับ มีค่าบริการรายเดือนเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ก็อย่าไปเสียดายนะครับ เพราะว่าจะมีบทวิเคราะห์ให้ในแต่ละวันในกลุ่มนะครับ รวมถึง ตัวสเต็ปด้วยนะครับ ก็จะมีให้ด้วยในกลุ่มนะครับ นะฮะก็สามารถนำไปลงทุนทำกำไรกันได้นะครับ ก็ นะฮะวันเดียว 2 วันก็น่าจะได้คืนแล้วแหละสำหรับค่าสมาชิกเนาะที่เหลือก็เป็นการลงทุนทำกำไรไปได้ทั้งเดือนนะครับ ก็แนะนำว่านะครับรีบตัดสินใจดีกว่านะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ เวลาเรา ลงทุนแล้วเสียเยอะกว่าที่เรา <laughs> นะครับจ่ายค่ารายเดือนอีกนะครับ ยังไม่เสียดายเลยนะฮะก็ประมาณนี้ส่วนท่านที่เข้ามาฟังเป็นวันแรกนะครับ หรือเพิ่งได้ฟังวิเคราะห์วันนี้วันแรกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้สามารถนำไปลงทุนและทำกำไรได้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อรับทัศนะดีๆทุกวันนะครับ ก็จะมีทำแบบนี้ทุกวัน ถ้าไม่มีบอลใหญ่นะครับ ก็จะเป็นคลิปสอนการดูราคานะครับ ในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ